ตอนนี้เราไม่สามารถไปต่อได้ เพราะว่า ถึงไปมันก็ไม่ได้เห็นน้ำหรอกอ๋อทำอะไรดีอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็น จี Vlog นะฮะ ตอนนี้ เอ็น จี เปิดคลิปที่ห้องนอนของตัวเองนะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นการเริ่มต้นการเดินทางนะครับผมของ เอ็น จี ที่จะขับรถจาก California นะครับผมซานฟรานซิสโกที่ผมอยู่ตรงนี้นะฮะผมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมผ่านโอเรกอนนะครับผมพอร์ตแลนด์นะครับผมขึ้นไปถึงซีแอตเทิลนะฮะครั้งนี้ก็เป็นการ road trip ระยะไกลครั้งแรกนะครับผมไปกับ รถคู่ใจของผมแล้วก็กับเพื่อนที่มาจากเมืองไทยนะฮะก็มาติดตามกันว่า road trip ครั้งนี้นะครับผมที่เราขับรถล่องขึ้นไปทางเหนือเนี่ยจาก California ไปจนถึงซีแอตเทิลข้ามรัฐไปสองรัฐเดินทางกันสามรัฐเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับผมระยะทางประมาณ ไปกลับก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ไมล์นะครับผมก็เยอะมากๆพอสมควรนะอันนี้เป็น vlog แรก นะครับผมอันนี้เป็น vlog แรกก็ติดตามนะผมเดี๋ยวมีหลาย อี พี ค่อยๆตัดซอยๆลงไปนะผมก็เดี๋ยวมาดูคลิปแรกกันดีกว่านะผมการเริ่มต้นการเดินทางระหว่าง California ไปจนถึง โอเรกอนนะครับผมเป็นตอนล่างของโอเรกอนซึ่งโอเรกอนว่าเราเจออะไรบ้างนะครับผมแล้วก็การขับรถ road trip ของเราในครั้งนี้วันแรกของเราจะเป็นยังไงบ้างนะผมไปดูกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ไปดูกันเลย Yes
แล้วก็อันนี้เป็นวิดีโอ
Look at that. กันสั่น เย้ทุกคนตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ระหว่างทางจาก California ไปที่โอเรกอนนะครับผมเรามาพักระหว่างทางตอนนี้ก็เป็น rest area ที่เรา มาจอดพักรถนะฮะ แล้วก็ด้านหลังของผมตรงนู้นจะเป็นภูเขาที่มีหิมะปกคลุมนี่เราเริ่มขึ้นเหนือมาเรื่อยๆก็จะเห็นหิมะเรื่อยๆแล้วนะฮะ ก็ เดี๋ยวเราพักรถตรงนี้สัก แป๊บหนึ่งก่อนสักประมาณสิบห้านาทีเดี๋ยวเราค่อยเอ่อขับรถกันไปต่อนะครับผมเราต้องขับไปอีกประมาณสี่ชั่วโมงนะครับผมก่อนจะถึงที่พักของเรานะฮะ เย้ทุกคนเลยนี่นะฮะตอนนี้เรามาถึงที่พักของเราแล้วนะครับผมเป็น Airbnb แล้วห้องก็คือสวยมากๆทุกคนเราไม่คิดว่าห้องมันจะสวยขนาดนี้แต่ว่าระหว่างทางเราไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะฮะแต่ว่าดูบรรยากาศห้องก่อนดีกว่านะฮะ Good morning ฮะทุกคน จากที่เมื่อคืน เราขับรถมาไกลมากแล้วก็เหนื่อยมากนะฮะ ก็เลยหลับไปเลย ก็ไม่ได้รีวิวว่าห้องพักอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่เช้านี้ก็เวลาประมาณเก้าโมงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราต้องรีบตื่นรีบขับรถไปนะครับผม เดี๋ยวเช้านี้เราจะไปที่ Crater Lake นะครับผม แต่ว่าดูข้อมูลจากเมื่อคืนก็คือหิมะตกหนักมาก แต่เราก็ต้องไป แต่ว่าเช้านี้เดี๋ยวเราจะตื่นมากินกาแฟกินข้าวนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวออกไปเลย เดี๋ยวไปซื้อ แต่เราต้องไปซื้อเชนก่อน เพราะว่ามันจะมีเขตที่หิมะตกเราต้องเอาเชนใส่ในล้อรถนะฮะ เช้านี้เรากินข้าวเป็นโจ๊กนะฮะ แล้วก็ดูข้อมูลไปนะครับผม เราอาจจะต้องได้เดินเป็นระยะทาง ตอนนี้ขอกินข้าวก่อน เพราะเราอาจจะโดนติดอยู่บนเขาก็ได้ ใครจะไปรู้ นี่คือบรรยากาศที่พักของเรานะฮะ เย้ทุกคน แล้วตอนนี้เราก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะฮะ แต่ระหว่างที่อาบน้ำแต่งตัวกินข้าวแล้วก็ดู เอ่อ ดูข้อมูลนะครับผม ตอนนี้หิมะในเวกแคมก็คือสูงมาก ไม่รู้ว่าเราจะขึ้นไปได้ไหมนะครับผม เราก็แต่ว่าเราก็จะลองไปเท่าที่เราไปได้ จะลองไปดูว่า Crater Lake เช้านี้ของเราจะขึ้นไปได้ไหม เราจะได้ไปเห็น Crater Lake ไหมนะครับผม หนักใจอยู่นะว่าจะขึ้นไปได้หรือเปล่าเฮ้ยคือแบบ ตอนแรกกลัวว่าหิมะจะตกเว้ย แต่ว่าเหมือนเขามาเขี่ยมาเกี่ยหิมะเว้ย แล้วทีนี้ก็ ตอนนี้ถนนก็ขับได้ แต่ก็ขับช้าๆหน่อย เพราะว่าเราก็กลัวเราไม่ไว้ใจว่ามันจะมีน้ำแข็งบนบนถนนหรือเปล่า แต่ว่าบรรยากาศรอบๆก็คือดูเอ่อหิมะตกลงมาบนต้นสนค้างอยู่บนต้นไม้อะแล้วก็ขาวโพลนไปทั้งพื้นเลยเธอคือแบบ โอ เอ็ม จี มากๆ แต่เราก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการขับ เพราะตอนนี้เรากลัว
ทุกคนดูสภาพถนนดิ
ปวดฉี่
การขับรถในหิมะแบบนี้นะฮะ
อ้าว
ทุกคนสิ่งที่คนต้องเตรียมก็คือ chain นะครับผมเผื่อเราเจอพื้นที่เป็นน้ำแข็งนะผมเราก็จะได้ใส่ chain เพื่อที่จะให้ขับรถต่อไปในหิมะได้นะครับผมแต่
ตอนนี้เราไม่สามารถไปต่อได้ เพราะว่า เหมือนถนนมันน่ากลัวเกินไปอ่ะ แล้วเขาก็ยังไม่ได้มาเกลี่ยถนน เราก็เลยไม่กล้าไป <sighs> หรือเราจะหยุดแค่นี้ เราอาจจะไม่ได้ไปถึง Crater Lake ข้างบน นี่คือหิมะ เราอาจจะไม่ได้ไปดู Crater Lake แล้ว ถึงไปมันก็ไม่ได้เห็นน้ำหรอก เพราะว่าหิมะมันตกเยอะขนาดนี้ เราอาจจะได้อยู่แค่ตรงนี้ ดูหิมะตก อ๋อ ทำอะไรดีอ่ะ
อุปสรรคมากมายเหลือเกินสำหรับการเดินทางครั้งนี้นะฮะ สุดท้ายเราก็ไม่ได้เห็น Crater Lake นะครับผม
อุ้ยฉันชอบ
เพราะว่าหิมะตกหนักมากนะครับผม เราก็จะไม่ได้ไปเห็นแสงตกกระทบ จากดวงอาทิตย์กับพื้นน้ำของ Crater Lake แล้วทุกคนเราไม่เห็นนะ เรามาผิดฤดู <laughs> เราก็มัวแต่ ได้แต่เล่นหิมะระหว่างทางนะฮะ สงสารนะ แต่ต้องวางแผนดีๆนะครับ การเดินทาง road trip เนี่ยมันต้องวางแผนดีๆนะ ทุกคนอย่าลืมวางแผนกันนะ
เราไม่น่าจะทำอะไรได้แล้ว เดี๋ยวเรากลับไปที่ร้านกับ gift shop ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่าเราจะทำอะไรกับที่นี่นะฮะ ก็จากที่เรา fail กับ Crater Lake ที่เราขึ้นไปดู Crater Lake ไม่ได้นะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่แม่น้ำระหว่างทางขากลับลงมานะครับผม คือมันไปไม่ได้จริงๆสำหรับ Crater Lake อ่ะ มันหิมะมันเยอะเกินไป มันเยอะมากๆ เราก็เลย เดี๋ยวเรารีบไปเมืองอีกเมืองหนึ่งดีกว่านะครับผม
มันไปต่อไม่ได้ทุกคนด้วยอุปสรรคต่างๆนะผมสำหรับการเดินทางแต่อุปสรรคต่างๆในการเดินทางเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญแล้วก็เรียนรู้แล้วก็เดินทางต่อไปข้างหน้านะผมนี่คือเสน่ห์ของการ road trip นะฮะ แต่คลิปของเรายังไม่จบนะครับผมคลิปของผมก็ยังไม่จบเช่นกันนะฮะก็อยากให้เพื่อนๆติดตามนะครับผมว่าการเดินทาง road trip หนึ่งพันหกร้อย กิโลไมล์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะฮะไปเจออะไรบ้างนะครับผมรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนนะครับผม
นะครับผมที่พักของเราก็คือตรงนี้เลย เรานอนที่นี่กันสองคืนนะ
They're probably all on the nest.
Yeah, just feeding the chicken.
Oh, that's how you're gonna be.
น้อง แต่น้องมดเก็บไข่มาแล้ว น้องมดเก็บไข่มาแล้วแต่ว่าน้องมด
ผมว่าคลิปต่อไปก็น่าจะพาเพื่อนๆไปดูไร่ไวน์นะครับผมไปชิมไวน์ไปดูเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมที่จะเปิดตัวของ Boeing นะฮะแล้วก็พาเดินรอบๆเมืองซีแอตเทิลนะครับผมแล้วก็เข้าพักใน farmland นะครับผมไปช่วยคุณยายเก็บไข่นะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะผมติดตามความสนุกสนานนี้นะครับผมในคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็กดติดตามนะครับผมเดี๋ยวคลิปใหม่คลิปหน้ามาแน่นอนนะฮะไปแล้วฮะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีฮะ